ครับพี่น้อง วันนี้วันที่ 2 เดือนมกราปี พ.ศ. 2567 ครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับที่เข้ามาเบิ่งครับที่เข้ามารับ มาชมอยู่ช่อง บ่าวอุบล Channel ครับ ปีใหม่ก็ขอ อวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เบิดทุกผู้ทุกคนครับ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี สิ่งบ่ดีก็ถิ้มกับปีเก่า ก็ขอให้มีแต่สิ่งใหม่ๆที่เข้ามาพร้อมกับปีใหม่ครับ งามบ่ครับงามบ่ครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ มือใหม่ทดลองเบิ่งครับทดลองเฮ็ดเบิ่ง สวัสดีครับพี่น้อง บ่พ่อใหญ่ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาชมสวนข้าวโพดครับ มื้อนั้นมาวันที่ 13 10 เดือน 12 66ครับมื้อนี้ ยังน้อยๆอยู่มื้อนี้มามื้อนี้วันที่ 2 เดือน 1 ปี 67ครับ งามแล้วครับวันนี้มาวันนี้งามแล้วครับ ใส่สปริงเกอร์หดเอาครับ วิธีรดน้ำก็ใส่ สายยางใส่สปริงเกอร์หดเอาครับ มาวันนี้ต่างเก่าเด้อครับ จากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้20มื้อครับ20มื้อ สูงขึ้นเกือบเพียงเอิกแล้วครับ มื้อนั้นมายังน้อยๆอยู่ กลับมาอีกมื้อนี้ งามแล้วครับ แบบใส่ต้นเดียวเลยครับ ต้นเดียวต่อหลุม บ่ได้ใส่ หลุมหนึ่งบ่ได้ใส่หลายต้นครับ หลุมละต้นครับ อายุเดือนกว่าๆครับนี่ เดือนกว่าๆ ประมาณนี้แหละ ประมาณเดือน เพียงเอิกนะครับ ความสูง ผ่านนะครับ ผ่านอยู่ งามอยู่ หญ้าก็บ่มีปานใด เจ้าของเพิ่นก็จักไปทางใดดอก บ่อยู่ มื้อนี้มาบ่เห็นเจ้าของเพิ่น มือใหม่ครับ เพิ่นเพิ่งจะลองเฮ็ดเบิ่งปีนี้ครับ ว่ามันสิได้ผลบ่ ก็คืออยู่ คือจั่งงามอยู่ พาพี่น้องมาชมป่าข้าวโพด ว่างามบ่ งาม งามครับ งาม ถือว่างามเลย ต้นใหญ่เลยครับ ต้นใหญ่ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าก็สิพามาชมใหม่ครับ พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับ กดติดตามให้นำแหน่ครับ ช่องน้อยๆ ยังบ่ทันได้ผ่านเกณฑ์เขาอยู่ ยามใดจั่งสิผ่านวะ ก็บ่ฮู้ว่าสิไปถ่ายอิหยังแหน่ล่ะ ถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายไปเรื่อยๆ ครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้อง